งานวันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับผมก็ อนุญาตกล่าวข้อโอซินะครับ ที่บัวกระผม พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับได้ ล่วงเกินท่านผู้สู้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะครับ มโนกายกรรมซ้ำ มโนกรรมซ้ำวาจีกรรมซี่ ที่พวกกระผมได้ล่วงเกินต่อท่านผู้สูงอายุ ทางต่อหน้าก็ดีนะครับหลอบลั่งก็ดี ก็ได้โปรด อภัยและให้อโหสิกรรมแก่พวกกระผม ทั้งหลายด้วยนะครับแล้วก็ให้การกระทำความดีครั้งนี้นะครับส่งผลให้พวกกระผมทั้งหลายนะครับได้มีความสุขมีความเจริญ นะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับ สาธุครับ
ไม่นาน นะครับ และก็ เรียน ผู้บริหารสมาคม ชาวใต้ เรียนคณะทำงานของสมาคมชาวใต้ ในที่ เรียนหัวหน้าส่วนราชการที่มา ร่วม ในพิธีวันนี้นะครับ
วิรัต พัทลุงครับอดีตนายกของสมาคมชาวใต้เรานะครับในวันนี้ก็ไล่ผ่านการเป็นผู้อาวุโสแล้วนะครับผมในนามของ กรรมประธานจัดงาน มุทิตาจิตโดยการเกวารดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุนะครับ งานครั้งนี้เพื่อจะขอพรทางผู้สูงอายุแต่ว่าอายุ ผ่านได้ผ่านวัยมาจนทางวัยครบรอบในปีนี้นะครับวัตถุประสงค์จริงๆเราต้องการให้พี่น้องชาวใต้เรารวมแรงรวมใจกันในจังหวัดกาญจนบุรีนี้ที่เราได้มาพักพิงอยู่ในกาญจนบุรีเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่ว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำงานทำการกันได้ขับสู้ชีวิตในเรื่องของการทำงานทำการทำมาหากินในจังหวัดกาญจนบุรีนี้การได้อาศัยหลักผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างชี้นำให้พวกเราได้รักสมานสามัคคีกันซึ่งวันนี้เป็นวันที่ วันที่ 7นะครับเป็นปีอยู่ในสงกรานต์อยู่เลยนะครับก็เลยจัดกรรมการคณะกรรมการต่างๆก็ได้ร่วมกันจัดงานในนามของสมาคม ให้มีการรดน้ำดำหัวของ ผู้หลักผู้ใหญ่ตามประเพณีสงกรานต์แล้วก็ขอพรจากท่านนะครับในวันนี้คิดว่า เรามากันหลายท่านเลยครับ พระพุทธเจ้าเราตั้งเป้าไว้ ไม่ใช่ตั้งเป้าครับ จากข้อมูลฐานข้อมูลเดิม 25 คน แต่เนื่องจากว่าท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ บางท่านก็แจ้งมาว่ามาไม่ได้ เพราะว่าเจ็บป่วยทั้งนั้นนะครับ ว่าพี่น้องลูกหลานไม่สะดวกจะนำมามั่งในมั่งอะไร หรือมีปัจจัยมา ทำให้คือครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังคิดถึง เรารำลึกถึงเสมอ เรามีข้อมูล ฐานข้อมูลอยู่ ว่าผู้สูงอายุที่ว่า 70 กว่า 72 ขึ้นนี้นะครับ ผมก็พยายามทางฝ่ายเลขาพยายามเก็บข้อมูลไว้ ปีหน้าก็จะเชิญท่านหลายวิธีนึงแหละนะครับ ถ้าว่าสุขภาพท่านยังเอื้ออำนวยที่จะพอมาให้พรลูกหลานได้ ก็ต้องเชิญกันมาแล้วนะครับ ในปีหน้านะครับ
ขอ mini heart นิดนึงครับ mini heart mini heart ครับ ให้ใจซึ่งกันและกัน แม้จะเป็นดวงใจเพียงดวงน้อย ให้กำลังใจแก่กันและกัน เรามีแต่พี่น้องชาวใต้ด้วยกัน
คือยังนั่งอยู่นะครับ ปรบมือเพื่อขอบคุณท่านอีกทีนะครับ พวกเราปรบมือ ปรบมือให้กับท่านผู้อาวุโสประจำจังหวัดนะครับ ที่นั่งอยู่นะครับ มีเวลาอยู่แถวเนี่ย มีภารกิจเพราะพรุ่งนี้จะเดินทางเข้ากรุงเทพฯแต่เช้านะครับนะ ผมขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้รางวัลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ พี่เจพี่โน้ต พี่พันธ์นะครับ ชมรมเมือง โดยท่านประธานสุภาพก็ให้